เช็คดวงเลขลาวกับหมอไก่ให้โชค ก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความยินดีกับหลายๆท่านนะคะที่ได้รับโชคกับหมอไก่กับเลขเด่นลาวงวดวันจันทร์ที่ 20 มกราคมที่ผ่านมานะคะ เลขเด่นประจำวันเกิดสื่อนำโชคประจำวันเกิดนะคะ ที่ได้รับโชคกันไปขอแสดงความยินดีนะคะสำหรับงวดนี้เลขเด็ดลาวตรงกับวันพุธที่ 22 มกราคม 2568 มีเลขมงคลดังนี้ 03689 สำหรับสื่อนำโชคเลขนำโชคและการเสริมดวงของท่านที่เกิดในแต่ละวัน สำหรับท่านที่เกิดในวันอาทิตย์นะคะหากคุณทำงานประจำนะคะคุณกำลังมองหางานใหม่หรือหารายได้เสริมนะคะหรืออยากจะเปลี่ยนงานหรือหลายๆท่านนะคะก็อยากจะเดินทางไปเรียนต่อศึกษาต่อนะคะส่วนในเรื่องของการเงินยังมีใช้ไม่ขาดมือสำหรับในด้านของการเสริมดวงคนวันอาทิตย์นะคะให้ทำบุญกับมูลนิธิเด็กโรงพยาบาลเด็กเลขสลิปสีตัวท้ายเงินทำบุญเป็นสื่อหรือถ้าใครมีบูชาตาไข่เลขธูปตาไข่นะคะสำหรับเลขมงคลท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ 02158 สำหรับท่านที่เกิดในวันจันทร์นะคะช่วงนี้ให้ระมัดระวังในเรื่องของการตัดสินใจ นะคะในเรื่องของธุรกิจการงานไม่ควรจะลงทุนเพิ่มนะคะให้ระวังเรื่องการทำงานร่วมกับผู้อื่นนะคะเรื่องอารมณ์นะคะความวู่วามนะคะ นะให้ระมัดระวังมากๆเลยส่วนในเรื่องของการเงินนะคะช่วงนี้ก็จะเสียใช้จ่ายไปในเรื่องของการซ่อมแซมซ่อมรถซ่อมอุปกรณ์ต่างๆดังนั้นการเสริมดวงของคนวันจันทร์นะคะช่วงนี้ให้ทำบุญลงศพทำบุญผ้าห่อศพหรือทำบุญกับคนเจ็บคนป่วยคนเสียชีวิต เลขสลิปเงินโอนทำบุญเป็นสื่อทะเบียนรถที่เข้าซ่อมหรือถูกเฉี่ยวชนเป็นสื่อสำหรับเลขมงคลท่านที่เกิดในวันจันทร์ 16283สำหรับท่านที่เกิดในวันอังคารนะคะช่วงนี้การงานของคุณยังดำเนินไปได้เรื่อยๆไม่มีปัญหาอะไรหรือถ้ามีปัญหานะคะก็สามารถแก้ไขไปได้มีคนช่วยเหลือโดยเฉพาะท่านใดที่มีเจ้านายนะคะที่เป็นผู้หญิงนะคะสามารถให้คำแนะนำนะคะขอความช่วยเหลือจากเขาได้นะคะส่วนในเรื่องของการเงินนะคะยังหมุนไปได้ยังมีใช้จ่ายนะคะสำหรับในด้านของการเสริมดวงคนวันอังคารให้ทำดีกับแม่ขอพรแม่โอนเงินให้แม่เป็นการเอาเคล็ดนะคะ อายุแม่เป็นสื่อในช่วงนี้สำหรับเลขมงคลท่านที่เกิดในวันอังคาร 38196สำหรับท่านที่เกิดในวันพุธกลางวันนะคะงานที่ต้องเดินทางงานค้าขายงานซื้อมาขายไปนะคะงานออนไลน์ช่วงนี้โดดเด่นนะคะสำหรับในด้านของการเงินยังหมุนไปได้นะคะเสริมดวงโดยการให้ร่วมบุญซื้อที่ดินถวายวัดหรือร่วมสร้างถนนหนทางเลขสลิปเงินทำบุญเป็นสื่อทะเบียนรถที่นั่งเป็นประจำเป็นสื่อให้กับคนพุธกลางวันสำหรับเลขมงคลคนพุธกลางวัน 74385 ท่านที่เกิดในวันพุธกลางคืนนะคะ ช่วงนี้คุณมีโอกาสจะได้จับงานใหม่ ธุรกิจใหม่ๆนะ โดยที่คุณอาจจะไม่มีความถนัดหรือไม่มีความชำนาญ แต่คุณสามารถจัดการได้นะคะสำหรับในเรื่องของการเงินก็มีเข้ามาหลายๆทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานเสริม งานประจำนะคะ ดังนั้นการเสริมดวงของคนพุธกลางคืนนะคะ ให้ร่วมบุญเกี่ยวกับทุนการศึกษาตามโรงเรียนต่างๆ เลขสลิปเงินทำบุญเป็นสื่อ 2 ตัวท้าย 3 ตัวท้าย เบอร์โทรศัพท์ที่คุณใช้ติดต่องานเป็นประจำก็เป็นสื่อค่ะ สำหรับเลขมงคลท่านที่เกิดในวันพุธกลางคืน 18259สำหรับท่านที่เกิดในวันพฤหัสนะคะ หากช่วงนี้คุณตกงานอยู่ก็จะมีงานเข้ามา 2 งาน 3 งานให้คุณเลือกนะคะ ส่วนคนทำงานประจำก็จะมีงานเข้ามานะคะ งานเข้ามาเพิ่มนะในช่วงนี้นะคะ ต้องจัดการให้ดี ต้องวางแผนให้ดี ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ ยังบริหารจัดการได้ในเรื่องของการเงิน หรือถ้ามีปัญหาเรื่องการเงินนะคะ ลองปรึกษาคนใกล้ตัว ปรึกษาคนรัก ปรึกษาคุณพ่อคุณแม่นะคะสำหรับในด้านของการเสริมดวงของคนวันพฤหัสนะคะ ให้ทำบุญเกี่ยวกับสร้างห้องน้ำนะคะ ตามวัดวาอารามต่างๆ หรือทำดีกับคนใกล้ตัวนะคะ เลขสลิปเงินโอนทำบุญเป็นสื่อ เลขที่บ้าน เลขที่ร้านค้า เลขที่ที่ทำงานเป็นสื่อให้กับคนวันพฤหัส สำหรับเลขมงคลคนวันพฤหัส 61742สำหรับท่านที่เกิดในวันศุกร์นะคะ ช่วงนี้ดวงชะตาฟ้าเปิดนะคะ มีโอกาสได้จับงานใหม่จับงานใหญ่นะคะ แล้วก็ได้รับเงินก้อนใหญ่นะคะ ดังนั้นการเสริมดวงคนวันศุกร์ให้ร่วมบุญค่าน้ำค่าไฟวัด หรือทำบุญกับมูลนิธิแม่และเด็ก เลขสลิป4ตัวท้ายเงินโอนทำบุญเป็นสื่อ อายุแม่เป็นสื่อ สำหรับเลขมงคลคนวันศุกร์ 21596สำหรับท่านที่เกิดในวันเสาร์นะคะ ช่วงนี้ในเรื่องของการงานให้ระมัดระวังในเรื่องของการกระทบกระทั่ง การเข้าใจผิดนะคะ หรือท่านใดที่มีหุ้นส่วนก็ให้ระวังเรื่องความเข้าใจผิดในเรื่องของผลประโยชน์ ในด้านของการเงินนะคะ ไม่ควรลงทุนเพิ่มในช่วงนี้ ระมัดระวังในเรื่องของการใช้จ่าย ในด้านของการเสริมดวง ให้ทำบุญกับมูลนิธิคนพิการหรือคนตาบอดเป็นการเสริมดวงนะคะ เลขสลิปเงินทำบุญเป็นสื่อสำหรับเลขมงคลท่านที่เกิดในวันเสาร์ 15628 ในด้านการเสี่ยงโชคนะคะ หมอไก่ขอแนะนำมาให้ทุกท่านพิจารณาจากเลขเด่นประจำวันเกิดสื่อนำโชคประจำวันเกิดและเลขเด่นประจำวันนะคะสำหรับท่านใดที่ชอบดูดวงชอบการเสี่ยงโชคหรือชอบในเรื่องของตัวเลข หมอไก่ขอแนะนำแอปพลิเคชัน Mthai ซึ่งในแอปนี้มีคำทำนายดวงรายวันเฉพาะบุคคล สีมงคลคำทำนายฝันและการตรวจผลรางวัล ทุกท่านสามารถดาวน์โหลดลงมือถือได้แล้ววันนี้นะคะ เลขเด่นนี้สำหรับเลขเด่นลาวเท่านั้น การเล่นมีความเสี่ยง ควรซื้อตามกำลังที่มี หมอไก่ให้โชค ขอเป็นกำลังใจและขออวยพรทุกท่าน งวดนี้ขอให้ปังๆ เฮงๆ รวยๆ กันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ